เอาละครับ คลิปนี้จะเกี่ยวกับ เรื่องหุ้นนะครับผมอ่ะคลิปนี้เนาะ จะเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเห็นถามมาสองสามคนเนาะว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นอะยังไงหุ้นสามค่าย อ่าจะเปิดพอร์ตหุ้นยังไงเนาะก็คือจะเปิดพอร์ตหุ้นยังไงจะเล่นหุ้นใช่ไหมจะเปิดพอร์ตหุ้นแบบไหนเนาะ คือหุ้นเนี่ย เหมือนกับเราไปเกาะเขารวยเนาะอ่าเหมือนกับเราไปเกาะเขารวยสมมุติเราอยากเป็นเจ้าของ ซี พี โอ อยากเป็นเจ้าของเซเว่นเงี้ยหรืออยากเป็นเจ้าของปตทเงี้ยเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นเราก็ไปซื้อหุ้นเนาะเป็นหุ้นอ่าซื้อหุ้นไว้ถือหุ้นหุ้นมันได้อะไร อ่าหนึ่งซื้อถูกขายแพงอ่ะซื้อถูกขายแพงเนาะ สมมุติปตทตกมาเหลือที่ตัวละ ตัวละ สิบบาท พรุ่งนี้มันขึ้นไปตัวละยี่สิบมา เราซื้อวันนี้สิบบาทไว้สองตัว แล้วพรุ่งนี้ก็กลายว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ ได้กำไร ยี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยว ได้กำไรยี่สิบบาท อ่าเข้าใจเนาะเหมือนกับ Bitcoin อ่ะแต่ว่าหุ้นหุ้นเนี่ยมันจะสมมติปตทตกมาเหลืออยู่ สิบบาทพรุ่งนี้ขึ้นไปยี่สิบเราค่อยขายแล้วก็ อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าเทรดหุ้นแล้วล่ะแต่ทีนี้เน้นหุ้นปันผลเนาะถือยาวอ่ะพวกหุ้นปันผลหรือกองทุนอย่างเงี้ยอ่ะ หุ้นกับกองทุนนี่มันคนละตัวกันนะ หุ้นกับกองทุนนี่มันคนละตัวไม่เหมือนกันนะ ก็จะเป็น K-Cyber Trade หรือไม่ก็ซื้อหุ้นถือไว้แล้วได้ปันผลเนาะ เทรดหุ้นนะเทรดหุ้น แล้วก็จะมีการเทรดหุ้นเนาะ K-Cyber Trade ก็จะเป็นการเทรดหุ้นส่วน K-Cyber Invest นี่จะเป็นการลงทุน จะเป็นพวกกองทุนประมาณนั้นนะ แต่หุ้นเนี่ยเราถือไว้ซื้อถือไว้เก็บไว้มันก็ยังได้ปันผลทุกปีนะประมาณนั้นทุกปีทุกเดือน ตามหุ้นนั่นแหละ ตามนโยบายหรือเงื่อนไขของหุ้นนั้นๆอ่ะ ทีนี้ข้อมูลก่อนอ่ะข้อมูลมีให้ศึกษาเนาะ เว็บแรกเนาะที่ผมจะแนะนำเนาะก็จะเป็นเว็บเซตเนาะอ่ะลองมาศึกษาได้เนาะมีรายละเอียด เว็บนี้ผมฝึกใช้งานอยู่เดี๋ยวมันไปดูตรงไหนว่าลืมแล้ว ที่แกพาดู อ่าเว็บนี้เนาะ เว็บนี้นะครับอ่าเว็บนี้เนาะเว็บเซตเนาะ เว็บเซต นี่ครับ เอส อี ที เนาะลองมาศึกษาได้นะมาศึกษาได้ มีข้อมูลให้อ่านมีรายละเอียดให้ดูเนาะเว็บนี้เนาะ แล้วก็นี่ครับอ่า Post Today เนาะในส่วนของการเงินนะครับอ่าการเงิน Post Today ในส่วนของการเงินก็จะมีเกี่ยวกับ หุ้นสหรัฐปิดอ่าปิดลบเนาะน้ำมันบวกเล็กน้อยอะไรก็ว่าไปเนาะก็มาตามดูจากในนี้ได้เนาะ Post Today เนาะทองคำทองคำเป็นไง เก้ามีนาเนาะ ราคาทองคำวันที่สามมีนาหกสองขึ้นห้าสิบบาท รูปพรรณขายหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นกว่าบาทเนาะ ก็ส่วนดาวโจนส์ติดลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า เนาะอ่ะ ก็สามารถมาตามดูจาก Post Today ในส่วนของ การเงินตรงนี้เนาะตามดูได้ อ่าหุ้นน้ำมันสหรัฐปิดลบทับทองบวกอ่าทองคำขึ้นบวกนั้นเนี่ยลองมาตามดูได้จากไอ้นี้อ่ะมาตามดูได้จาก Post Today ในส่วนของการเงินนะการเงิน หรือเศรษฐกิจก็ได้อ่ะนี่เนาะ Post Today นี่ใครๆก็รู้จักใช่ไหมมันเป็นนิวเนาะเป็นข่าว แล้วก็จะมีเซตอ่ะแล้วทีเนี้ย ไอเรื่องหุ้นเนี่ยอันนี้คือ Google Plus เนาะ Google Plus G บวกเนี่ย เรื่องหุ้นเนี่ยผมทำ collection เอาไว้เนาะ collection เนี่ยผมทำเอาไว้เรื่องหุ้นเนาะ แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะอ่ะ แต่ปัญหาคือเนี่ย Google น่ะมันขาดทุนไอ้ Google เนี่ยมันทำผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือ Google Plus เนี่ย G บวกเนี่ย Google มันขาดทุน Google มันจะประกาศปิดวันที่สองเมษายนนะ อ่าสองเมษาคือ Google Plus เนี่ยจะโดนปิดเพราะว่า Google มันขาดทุนไงมันจะถูกปิดเนาะ Google Plus G บวกมันจะถูกปิด ก็เลยผมต้องย้ายคลิปอ่ะในส่วนของ collection ตรงนี้เนี่ยไอ้หุ้นที่ผมเก็บข้อมูลไว้เนี่ย เนี่ยหุ้นคลิปเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยที่ผมเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคลิปเนี่ย คือผมต้องมานั่งย้ายอ่ะโอ้โหแล้วแม่งหนึ่งร้อยเก้าสิบคลิปต้องมานั่งย้าย แล้วจะย้ายไปไหนจริงๆเนี่ยสองเมษายนนี่คือปิดเลยนะคลิปพวกนี้ที่เก็บไว้ในเนี้ยหายหมดเลย ต้องมานั่งย้ายคลิปพวกนี้เนี่ยคลิปพวกนี้จะเป็นสอนเกี่ยวกับหุ้นแล้วก็กองทุนเนาะ หุ้นแล้วก็กองทุนเนี่ย บางคลิปฉลากออมสินตอนที่หนึ่งอ้าวโดนลบไปซะละ เนี่ย จริงๆ Google Plus G บวกเนี่ยมันใช้เก็บข้อมูลพวกคลิปตาม YouTube ได้ดีมากเลยนะเสียดายนะ Google มันขาดทุนมันเลยต้องปิด Google Plus G บวก ผมก็เลยต้องมาย้ายคลิปเกี่ยวกับหุ้นพวกนี้ไปเก็บไว้บนบล็อกเกอร์ ย้ายไปเก็บไว้บนบล็อกเกอร์แทน ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ บทความ บทความหุ้นเนาะหุ้นศึกษาเรื่องหุ้นเนาะก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้สวยอะไรมากหรอก ก็คือโพสต์แล้วก็ใส่หมายเลขอะ กับการเลือกดูเนาะ อ่ะ ก็คือผมทำการย้ายหุ้นคลิปเกี่ยวกับหุ้นเนาะเพราะว่าสองเมษายน Google Plus เนี่ยมันจะโดนปิดละ Google มันจะยกเลิกผลิตภัณฑ์เนี่ยอ่ะเพราะมันมัน ขาดทุนเนาะ ผมก็จะทำการรีบย้ายนะ ทยอยย้ายคลิปทั้งหมดอะ เพราะมันคือแหล่งความรู้เลยล่ะเรียนฟรีอันนี้เรียนฟรีไม่ได้ไปเสียเงินศึกษานะ อันนี้ใส่เรียนฟรีเนาะ ดู ศตวรรษเจ็ดเนาะคัมภีร์ดิจิตอลหมดละ ยุคดิจิตอล แหล่งข้อมูลมีฟรีเยอะมากเลย ฟรีและเยอะมากข้อมูลนะ ผมจะย้ายมาเก็บไว้บนนี้แล้วกันบนบล็อกเกอร์นี้เนาะ ก็จะเป็นบล็อกเกอร์เกี่ยวกับหุ้นหมดเลยอะ เกี่ยวกับหุ้นหมดเลย ช้าจังวะเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เครื่องวะเนี่ย กระตุกหรือเปล่า lag หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันช้ามันไม่ขึ้น เดี๋ยวผมย้ายมาเก็บไว้ในนี้ให้แล้วกัน แป๊บนึงนะมันโหลดน่าจะเป็นที่เน็ตผมอะ เนี่ยก็มาไล่ดูได้เพราะผมใส่หมายเลขมันจะได้ง่ายต่อการดูเนาะ ไล่ดูไปให้หมดทุกคลิปอะจะได้มีความรู้เรื่องหุ้นแล้วก็กองทุนเนาะ อ่ะโอเคทีนี้ เรามีแหล่งข้อมูลแล้วอ่ะศึกษาได้จากเซต ดูได้จากข่าว ข่าว Post Today เนาะ เหมือนค้างแป๊บนึงนะมันแหลกๆศึกษาได้จากเซตดูได้จากข่าว Post Today แล้วก็บล็อกเกอร์ของผมเนาะบล็อกเกอร์ของผม อ่ะเดี๋ยวผมปิดอัน มันช้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันไอในส่วนของบล็อกเกอร์เกี่ยวกับหุ้น ในส่วนของบล็อกเกอร์เกี่ยวกับหุ้นเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเนาะ มันก็จะเป็นในส่วนของหุ้นศึกษาเรื่องหุ้นเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็คือย้ายคลิปมันเนี่ย ย้ายคลิปทั้งหมดที่อยู่ใน Google Plus G บวกเนี่ยย้ายไปบล็อกเกอร์หมดเลย โอเคแล้วทีนี้ ทีนี้ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ทีเนี้ยไอฐานเศรษฐกิจอะ มันจะมีคลิปอ่ะ ช่องนี้ก็มาติดตามได้นะครับเกี่ยวกับฐานเศรษฐกิจเนาะมาตามดูได้เนาะ อ่านี่ก็จะเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับ ฐานเศรษฐกิจเนาะสารไอฐานเศรษฐกิจนะฐานเศรษฐกิจ ก็มาตามดูได้ครับมาตามดูได้เนาะ โอเคโอเค ทีนี้เรารู้เรื่องแหล่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามีแหล่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามีแหล่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วรู้แล้วจะต้องไปศึกษาไปดูที่ไหน ต่อไปเป็นวิธีสมัครวิธีเปิดพอร์ตเนาะอ่ะ เอาของค่ายแรกเลยเนาะกสิกร หุ้นค่ายแรกเลยเนาะหุ้นกสิกร หุ้นกสิกรเปิดพอร์ตอันดับแรกเราต้องมี K-Cyber เนาะเราต้องมีบัญชี K-Cyber เอ่อทำยังไงถึงจะมี K-Cyber หนึ่งสมัครครับผมมา สมัครบริการเนาะสมัครบริการ K-Cyber ก็น่าจะเป็นรหัสเดียวกันกับแอป K Mobile Banking ในมือถือเนี่ย รหัสเดียวกับแอป K Mobile Banking ในมือถือ ผมก็ใช้อยู่แอป K Mobile Banking ก็ดีนะ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ด้วย ก็สมัครตรงนี้ครับมาสมัครตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีเนาะถ้าสมัครไม่เป็นสมัครยากนัก คุณถือบัตรประชาชนกับบุ๊กแบงก์อะไปกสิกรอะสาขาไหนก็ได้ตามห้างโลตัสหรืออะไรงั้นก็ได้ อ่ะพอเรามีบัญชี K-Cyber แล้วเนาะพอเรามีบัญชี K-Cyber แล้ว ก็จดรหัสเก็บรหัสไว้ให้ดีนะครับอย่าให้ใครรู้นะ แล้วก็ มันกระตุกกระตุกว่าเครื่อง อ่ะ พอเรามีบัญชี K-Cyber เรียบร้อย อันนี้อันนี้ โบกแรกเลยนะค่ายแรกเลยนะ พอร์ตแรกเนาะอ่ะพอร์ตกสิกร พอเรามีบัญชี K-Cyber เสร็จเรียบร้อย K-Cyber จะมีในส่วนของ K-Cyber Trade กับ K-Cyber Invest เนาะลงทุนนะ เราก็ทำการล็อกอินเนาะแล้วเราไปที่คำว่า K-Cyber Trade อ่ะ K-Cyber Trade อ่านี่ครับก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมซื้อขายหลักอนุพันธ์เนาะก็จะเป็นสตรีมมิ่งอ่ะ พอเราล็อกอินเข้า K-Cyber Trade เสร็จไปที่ K-Cyber Trade ตรงนี้ แล้วไปที่คำว่า Streaming อ่ะ Streaming เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นเนาะอ่ะ พี ที ที ก็คือปตทเนาะ พี ที ที ปตทตอนนี้ขายที่ตัวละสี่สิบเจ็ดบาทเนาะอ่ะส่วนอันนี้ ซี พี โอ อ่ะ ซี พี โอ ก็รู้กันเนาะ เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ อยู่ที่เจ็ดสิบหกบาท อ่าวิธีเพิ่มก็กดตรงนี้เนาะกดตรงนี้นี่อ่ะบวก ก็จะเป็นตัวย่อนกแอร์มันตัวย่อแต่ว่าลืมละ ปูนตาเสืออ่ะลองไปดูเนาะตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น balance ว่าเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะอันนี้เป็นชื่อเราอันนี้เป็นวงเงิน อันนี้จะเป็น balance ว่าเรามีเงินในระบบเท่าไหร่อ่ะ ก็จะเป็นซื้อขายหุ้นถือไว้ได้ปันผลประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสตรีมมิ่งที่ใช้เทรดอ่ะ สตรีมมิ่งที่ใช้เทรดก็จะเป็นตรงนี้นี่อ่ะ ก็จะเป็นเทรดหุ้นซื้อขายหุ้นเนาะ แล้วส่วนอ่า K-Cyber Invest อันนี้จะเป็นลงทุนอันนี้ผมยังไม่ศึกษาตรงนี้นะว่ามันเป็นกองทุนหรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่กองทุนกับหุ้นเท่าที่ผมเข้าใจก็คือมันไม่เหมือนกันนะส่วน K-Cyber Invest ตรงนี้จะเป็นลงทุนเกี่ยวกับน่าจะเป็นพวกกองทุนนะ กองทุนถ้าหากองทุนดีๆปันผลก็ดีเหมือนกันนะ แต่ต้องศึกษาก่อนศึกษาให้ดีก่อน อ่ะกสิกรเรียบร้อยต่อไปไทยพาณิชย์นะ ต่อไปไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ ถ้าอยากเล่นหุ้นกับไทยพาณิชย์ เฮ้ยมันช้าจังวะมันกระตุกจังวะเนี่ย อ่า อันนี้ก็จะเป็นของไทยพาณิชย์นะครับ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า Easy เนาะ อ่า เอส ซี บี Easy เนาะ อ่า เอส ซี บี Easy App อันดับแรกเราต้องมีบัญชีนี้ก่อนนะ มีบัญชี เอส ซี บี Easy App ก็ สมัครอันนี้ อ่า ใครยังไม่มีก็สมัครออนไลน์ได้ หรือใช้รหัสที่มันเป็น เอส ซี บี Easy Application ในมือถือก็น่าจะได้นะ เพราะว่าไอ้รหัสผมมันก็เป็นรหัสเดียวกับ เอส ซี บี Easy App ที่อยู่ในมือถืออะ ที่อยู่ในมือถือผมอะ ถ้าใครทำไม่เป็นถือเหมือนเดิมครับ ถือ Book Bank ถือบัตรประชาชน ไปหาไทยพาณิชย์สาขาไหนก็ได้อะ บอกเขาอยากเล่นหุ้น ให้เขาเปิดพอร์ตให้ แต่ถ้าเขาถามถึงเรื่องเงิน สี่หมื่น ห้าหมื่น อันนั้นผมไม่รู้นะว่า ในบัญชีมีไม่ถึง ห้าหมื่น เขาจะเปิดให้ไหม แต่ผมอะ ผมไม่เคยไปไอ้เรื่องสมัครเปิดพอร์ตหุ้นเนี่ย ผมไม่เคยไปหา ธนาคารที่สาขาสักสาขาหนึ่งเลยนะ ผมไม่เคยให้เขาสมัครให้หรือว่าไอ้นั่นนะ ผมนั่งทำอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ เพราะว่าเห็นช่าง ที โอ ที เขาบอกเขาเคยถือ book bank ไปแล้วเจ้าที่ถามมีเงินเกิน ห้าหมื่น ใน book bank อะ ประมาณนั้นอะเหมือนกับเขาไม่ยอมเปิดให้อะเท่าที่ฟังจาก ปากช่าง ที โอ ที เขาพูดนะ แต่ถ้าใครทำสมัครไม่เป็นไม่ได้สมัครอันนี้ไม่ได้จริงก็ไปให้ book bank เขาสมัครให้ก็ได้ ให้แบงค์เขาสมัครให้ ก็อันดับแรกพอเรามี เอส ซี บี Easy App ก็ทำการล็อกอินครับผม หลังจากนั้นให้เราไปที่การลงทุนนะไปที่การลงทุนเนาะไปที่การลงทุน แล้วก็เลือกไปที่คำว่า Easy Stock อ่า Stock นี่ไอ Stock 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 เนี่ยหมายถึงหุ้นนะ หุ้นง่ายๆอ่านี่เนาะแล้วก็ทำการสมัครตรงนี้แหละแต่ผมตอนสมัครผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้ อ่าพอสมัครเสร็จเนาะมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ พอเรากดตรงนี้พอเรากดตรงนี้ มันจะพามาหน้านี้อ่ะเราก็ใส่รหัสบนรหัสล่าง มันก็จะนี่ครับอ่ะ ก็ไปที่คำว่า streaming อ่ะไปที่คำว่า streaming เนาะ มันก็จะเป็นนี่ครับมีให้ซื้อเนาะปตท ซี พี โอ เอส ซี จี นี่อันนี้ เอส ซี จี อ่าอันนี้นกแอร์เปล่าวะ เค เค พี เอ โอ ที นี่นกแอร์น่าใช่มั้ง ลืมละ มันก็จะบอกเนาะตอนนี้ปตทตัวละสี่สิบเจ็ดบาท หุ้นมันซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยตัวนะซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวส่วนเรื่องหุ้นตัวไหนปันผลเท่าไหร่มันต้องมาไล่ดูในเว็บไซต์เนี่ยมันจะบอกว่าปีนี้ขาดทุนเท่าไหร่ผลกำไรเท่าไหร่ ปันผลเท่าไหร่ประมาณน่ะเซตมันจะมีบอกผมลืมแล้วมันดูตรงไหนเดี๋ยวต้องถาม พี่ ที โอ ที คนนั้นอีก แกเก่งมากเลย อ่ะต่อไปของแบงก์กรุงเทพหุ้นแบงก์กรุงเทพ อ่าส่วนอันนี้มันจะเป็นแบงก์กรุงเทพในเรื่องของกองทุนรวมเนาะ บี บี แอล เอ เอ็ม อันนี้จะเป็นในเรื่องของกองทุนรวมอ่ะ จะเป็นในเรื่องของกองทุนรวม อันนี้ผมยังไม่พูดถึงดีกว่า ส่วนหลักทรัพย์บัวหลวงเนาะก็จะเป็นหุ้นหุ้นแบงก์กรุงเทพเนาะ ในส่วนของแบงก์กรุงเทพ อ่ะก็กดไปที่คำว่าเปิดบัญชีซื้อขายตรงนี้ได้เลยครับอ่ะ ถ้า ถ้า ดูทำไม่เป็นก็ จะมีคลิปอยู่ใน Google Plus เนี่ยแหละ แต่ Google Plus มันจะโดนปิดแล้วผมกำลังย้ายไปเก็บไว้บน บล็อกเกอร์อยู่อ่ะ เสร็จแล้วนี้ก็สมัครตรงนี้แหละไม่ยากอันนี้ของแบงก์กทมเนาะ อ่าสมัครเสร็จ ก็ทำการล็อกอินครับอ่าหน้านี้ก็จะง่ายๆเนาะ ก็ไปที่คำว่าอ่า อันนี้ Stock Signal เอาไว้ดูพวกสัญญาณอะดูเทรนอะดู Signal Line อะ เป็น sideway หรือว่าเป็น trend up เป็นแรงกระทิงหรือว่าเป็นแรงหมีเนาะเป็นเทรนขาลง อันนี้ก็จะเป็นสตรีมมิ่งเนาะอันนี้เป็นสตรีมมิ่ง ก็เป็นโปรแกรมสตรีมมิ่งอันเนี้ย เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะอันนี้ของบัวหลวงอะ ก็ปตท เอส ซี จี ซี พี โอ นกแอร์ก็ว่ากันไป อยากเก็บตัวไหนก็เก็บหรือจะเล่นกองทุนก็แล้วแต่ เนี่ยครับประมาณนั้นวิธีวิธีเปิดพอร์ตหุ้นเนาะไม่ยาก แล้วแต่ว่าจะเล่นค่ายไหนเล่นแค่สามค่ายนี่แหละส่วนแหล่งข้อมูลก็ ผมหามาประเคนให้ขนาดนี้ก็อันนี้ของฟรีนะถ้าอยากแบบ ศึกษาแบบแจ่มๆก็ ลองไปหาดูที่เขาเปิดคอร์สอ่ะ อันนั้นมันจะเสียเงินหน่อยเปิดคอร์สสอนเรื่องหุ้นอ่ะ อันนั้นมันโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเนาะ